เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็กายเบ้บเดี๋ยวก็เกรฟเมลนี้
<laughs> วันนี้ อันเนี้ยหนูคุยกับ Mail มาใช่ไหม ก็แบบว่าคุยเรื่องแบบคู่จงคู่จิ้นอะไรเงี้ย แล้วหนูกับ Mail ก็พูดว่า แล้วทำไม หนูก็อยู่กับ Mail บ่อยทำไมไม่มีใครจิ้นหนูกับ Mail เลย เวลาหนูอยู่กับ Mail หนูว่าหนูก็เหมือนเวลาอยู่กับเกมนะทำไมไม่มีใครจิ้นหนูกับ Mail ทุกคนลองจิ้นไหมหนูกับ Mail พอมันชนกันทำไมถึงชนน่ะ ก็ ก็เดี๋ยวหนูแบบว่า เดี๋ยวหนูแบบว่าสวยก็ให้ Mail หล่อไปไม่ก็ให้หนูหล่อเดี๋ยวให้ Mail สวยอะไรแบบนี้ Mail บาย Mail คือเพื่อนสนิทกายเบบคือแฟนอาจยัง นะคะเราจะ โทรหา Mail อ้าว มันตัดสายหนู เสียใจนะเว้ยทำไมเป็นคนแบบนี้วะ เจ็บใจเออเก็บเก็บเก็บโทรหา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 เก็บ ฮัลโหลเก็บเรา LIVE อยู่เธอว่างไหมมาห้องเราไหม
ทำไม
เหงา
เราแปรงฟัน
ก็ค่อยค่อยค่อยแปรงก็ได้
ไม่ใช่เรากำลังแปรง
เธอกำลังแปรงฟัน
ใช่แต่เราอะหยุดแปรงเพื่อเราคุยกับเธอเนี่ย
จริงเหรองั้นเธอแปรงเสร็จแล้วเธอรีบมานะ
ได้เลยค่ะ
โอเคครับ นี่ เมนอะไรกันหนูเห็นนะฮอป งงเลย <laughs> หยุดแปลงเพื่อคุยก็ถ้าสมมติเราแปรงฟันไปพูดไปเนี่ยมันก็จะ เพื่อนเพื่อนอย่างนี้ไงมันไม่ได้ แต่ก่อนนะเดยาด้าก็แบบนี้ ขอร้องเลย เหยินหมด แล้วทำไม หนูก็อยู่กับ Mail บ่อยทำไมไม่มีใครจิ้นหนูกับ Mail เลย อ้าว มันตัดสายหนู ฮัลโหลเกฟเรา LIVE อยู่เธอว่างไหมมาห้องเราไหม
ทำไม
เหงา เธอก็มาได้แล้ว
เราแปรงเราแปรงฟัน
เธอกำลังแปรงฟัน
ใช่แต่เราอะหยุดแปรงเพื่อเราคุยกับเธอเนี่ย
จริงเหรองั้นเธอแปรงเสร็จแล้วเธอรีบมานะ
ได้เลยค่ะ
โอเคครับ
มีคนนึงพูด
กบกฟกแปลว่า
เกฟแบบเป็นแฟนกัน ฮะ
ได้แต่ตั้งคำถามแต่ไม่กล้าถามเธอสักครั้ง ได้แต่ตั้งความหวังข้างในหัวใจ จริงๆแค่อยากรู้ว่าเธอน่ะคิดเหมื ฉันไหม อยากให้เธอมองตาและตอบคำถามหัวใจ ไม่รู้เมื่อไหร เธอจะ
อะไรกระซิบขอเป็นแฟนนะสิ ไม่ได้กระซิบค่ะ
อะไรคะ เอ้ย เมลใช่ไหมเมล
ไม่ใช่มิลิน มิน
เมลเห็นไหมฉันจำได้ว่าเมลเคาะประตูแบบนี้ เห็นไหมชิปได้หรือยังเมลบายอะ
ถ้ามัน
บายเมลคือเพื่อนสนิทกายเบบคือแฟนอาจจะยัง
ตรงกัน ฉันก็
เมลเกฟพอได้ เอ้า
ตรงเวลามาก เฮ้ยตอนห้าห้าโมงครึ่งตึงตึงตึงอะไรเป็นอะไร เอ็งเป็นอะไร ไม่ต้องยิ้มจ้า ไม่ต้องยิ้มจ้าเนาะ
อะไรยังไม่ทันมองหน้าเลย
ทุกคนเลยไอ้เกมอ่ะ มาอะไรก่อน
ไอ้เกมอ่ะ
เกมบอกอยากไลฟ์กับเมล มาไลฟ์กับเราสิ
วัดวัดวัด
นี่
เอ้ย ตลกอ่ะ
เมลมีรักยิ้มไหม หนูชอบมีรักยิ้มมาก เอ้ยหมายถึงว่าชอบชอบคนมีรักยิ้มมากแบบ น่ารักอะ อยากมีบ้าง ขโมยรักยิ้มเกฟ ไอ้ยเกฟมีรักยิ้ม เกฟรักยิ้มแบบชัดมาก เกฟรักยิ้มชัดจริง เดี๋ยวรักเลย เดี๋ยวรักรักยิ้มมาเลย พูดชื่อคนห้ามขำ
โอเคโอเคเมลเริ่ม
น้องปลาทอง
ไม่เห็นตลกเลย
<laughs> ไม่ตลก
เอาไว้เอาเร็วๆเอาดิ น้องเต้ย กลั้นได้ก็กลั้นบ้าง
ขำเดินหอมแก้ม เร็วๆพูด
อะไรขำเดินของแกไม่ใช่คนขำมาของแกคนที่ไม่ขำดิ
หอมแก้มเรา อ่ะพูดเองพูดต่อ
น้องหงสิง มีเสียงแล้วค่ะ
ไม่ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะทำไมต้องทำอย่างนี้อ่ะเอาไหม เอา
เรียกน้องบายมาหน่อยสิ ไหน ไปหาบายกันดีกว่า บายอยู่ปะ บาย LIVE อยู่
ทุกคนเก็บมาเก็บ LIVE อยู่ สวัสดี
โอ้
โอ้
อันนี้ไปเรียกตามเสียงในเมนต์หรือเสียงในใจ อาจจะยังแม่
เร็วๆก่อนไปขอมุกเสี่ยวคนละมุก ขอแบบถ้าถ้าใครเล่นเล่นไม่คมแล้วเล่นแป๊กนะจะกดบล็อก การมีแฟนที่ดีคือมี Blythe เป็นแฟนเอ้ยเอ้ย อันนี้ <laughs> คือไม่ไม่ชอบมันขายจิ้นแต่ว่า แต่ว่าโอเค โอเคชอบอ่ะ มันมันเสี่ยวดีอ่ะมันคมอ่ะ การมีแฟนที่ดีคือมี คือการมี Blythe เป็นแฟน
อยู่กับบายเหรอบาย
เราบายเอง
ไม่ ไปแล้ว
ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหม เป็นคำถามที่ยังคงใจ
ฮัลโหล
คิดถึงนะกิฟ วันนี้เรามีห้องใหม่ของพวกเราด้วย อันนี้คือห้องใหม่ของเราเกฟเพราะว่าห้องเราน้ำเพิ่มใช่ห้องเราน้ำเพิ่มแต่ถึงว่าตอนนี้มันเสร็จแล้ว
โมโมจัดรำคาญพอละ
จะช้าไป
Uh,
ถ้าหากไม่ใช่เขาจะเป็นฉันได้ไหม
uh.
หรือความจริง
เกฟเรารักแกนะ เกฟทำซึ้งบอกชอบเมล
เธอก็ไม่รักฉันอยู่ดี
เอิ่ม
Yeah,
ขอบคุณนะแก
uh. ถ้าเกิดว่ามีความลับที่ฉันยังไม่อยากจะบอก ถ้าเกิดว่ามีคำถามที่ไม่อยากได้ยินคำตอบ ถ้าเกิดว่าไม่มีเขาเธอจะมองฉันดูกระจอกไหมก็แบบว่าเอาจริงๆ ไม่อยากจะได้ยินคำปลอบใจและถามว่ารักเธอไหมฉันก็คงจะตอบว่ามากแต่ถามว่า